เดินทางมายกที่สองครับคู่เปิดหัว ลุมพินีเกริกไกรครับททบห้าถ่ายทอดสดทุกวันเสาร์ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกาครับ หนึ่ง
แฟนๆมวยก็ยังเหมือนเดิมนะครับวันนี้เริ่มแน่นขนาดมาเรื่อยนะครับคุณแก่ครับ
โอ้ดูในสนามบรรยากาศคึกคักโอ้ยฮุกซ้ายยาวๆ แต่ว่ารักสมบัติเปิดเตะซ้ายเข้าไปเต็มๆเลยหน้าท้อง ไม่ไม่บังครับไม่บังโดนศอกซ้ายอีกอีกดอกหนึ่ง
ปล้ำ โอ้ โห โอ้โหต่อย ต่อยนี่คล้ายคล้ายไอ้เสือเพ่นเลยนะคล้ายไอ้เสือเพ่นเลยนะเออมีทั้งศอกทั้งแข้งด้วย
โอ้เป็น
วันนี้ทั้งคุณสายชนชัยเพชรสกุลนะครับจากจิวเจิ้งปูเซินแล้วก็ศรีลีน่านะครับคุณสุธีมาด้วยว่างั้นเถอะอ้าวบนเวที
เป็นในหนุ่มแขนซ้ายที่สักลายมาเต็มทั้งข้างหน้าและข้างหลังแล้วครับซีกด้านซ้ายของรักสมบัติมวยนครศรีธรรมราชแต่ว่าวันนี้น็อตใหม่ น็อตใหม่ภาคใหม่หนึ่งร้อยสามสิบปอนด์มาแบบใหญ่ๆเลยวันนี้
เนี่ยรอบวกหมัดซ้ายครับน็อตใหม่ครับคืออายุน้อยกว่าก็จริงนะครับน็อตใหม่แต่ว่าชื่อมวยการชกมวยเนี่ยมาก่อนครับ รักสมบัตินี่กำลังแรงขึ้นมาครับของหมอสมบัติสิงคาลาครับหมอเบสกมลา
มาบนเวทีนะครับมาได้เสียได้คู่แรกวันนี้ได้เสียเลยนะครับนี่แหละศึกมวยไทยลุมพินีเกริกไกรนะครับเวิลด์สปอร์ตกรุ๊ปนี่
ผลงาน
ถ่ายทอดสดให้ได้ชมกันสี่โมงครึ่งทุกวันเสาร์
ผลงานของโปรโมเตอร์ดีเด่นสี่ปีซ้อนครับคุณชุนเกียรติเพชรเป็นผู้รับผิดชอบคู่มวยครับ จัดหนักจัดเต็มน็อตใหม่กางเกงสีแดงรักสมบัติกางเกงสีน้ำเงิน
ฟันศอกขวาครับน็อตใหม่ครับ คิดบวกครับเนี่ยครับแม่เล่นเป้าใหญ่ครับ มีล่างสลับบนครับน็อตใหม่ตอนนี้อุ้ยเจอแข้งซ้ายโอ้ลื่นพอดีครับน็อตใหม่ครับแม่เสียรังวัดไปพอสมควรครับซ้ายดอกนี้
อ้าวแข้งซ้ายกับหมัด ซ้ายของ รักสมบัติซ้ายอีกทีหนึ่งเอามาเอาน็อตใหม่น็อตใหม่โดนเอาทุกคนโดนเขี่ยขาหน้าขมำ
โอ้โหโดนเขี่ยแล้วจังหวะเซเข้ามาใส่เข่าด้วยครับวิ่งมาชนเข่าเลยน็อตใหม่
เอาละครับแฟนหมัดมวยก็สามารถที่จะส่งข้อความมาร่วมสนุกกันได้นะครับพิมพ์คำว่า บิ๊ก สองศูนย์หนึ่งหกนะครับส่งมาที่ สี่หกสี่ สองหนึ่งสี่สี่ ผู้โชคดีสิบท่านแรกนะครับจะได้รับเสื้อทีเชิ้ตจาก Big Motor Sale ครับ
ขวาง ต่างคนต่างดันขวางคำไม่ได้ครับบุญพาแยกออกมาเอากันต่อสู้กันต่อครับ นี่เป็นช่วงของปลายยกที่สองกับคู่ที่หนึ่งของเราครับ โอ้โหคว้ามาเสียบเข่าได้สวยครับเข่าซ้ายของทางด้านรักสมบัติ
มามาดูซ้ายของรักสมบัติ น็อตใหม่ขวานะครับอ้าวขวาแย่ๆไม่ได้นะครับต้องเล่นแรงๆเลยทีเดียว รักสมบัติขยับขยับขยับมายังไม่ได้ หมอ
มวยคนละมวยคนละทางครับพี่หมิง
ฮะ ฮะ
บังกันยากเริ่มเห็นแล้วครับอาวุธ
ลืมนะครับ Big Motor Sale ครับ ยี่สิบถึงยี่สิบแปด สิงหาคมนี้ที่ไบเทคบางนาครับ
มาลุ้นกันต่อนะครับบนเวทียกสาม
ครับยก
วันนี้ถ้าบอกเราจะจองไฮลักซ์รีโวนะครับไปที่โตโยต้าเคมอเตอร์เพราะว่าคือถ้าบอกเรามีปัญหาในเรื่องของที่จะเข้าศูนย์นะครับรับประกันเข้าศูนย์ของ โตโยต้าเคมอเตอร์คือรับประกันซ่อมเครื่องยนต์ถึงแปดปีเลยทีเดียว
ยกที่สามจากเมืองนครด้วยกันทั้งคู่ครับแดงนั้นนครราชสีมาน้ำเงินนั้นนครศรีธรรมราชครับน็อตใหม่กับรักสมบัติ
โอ้วางแข้งหมัดซ้ายหมัดขวาแทงเข่าซ้ายครับรักสมบัติเอ้าตั้งแขนไว้ตั้งแขนไว้แม่จะจะฟันศอกแต่ว่าตั้งแขนไว้ดีครับแทงเข่าซ้ายเจอขวาของรักสมบัติครับ
แม่ต่อยกันแล้วดูดีมากเลยแฟนมวยนี่แน่นแน่นแน่นมาเรื่อยนะครับในตอนนี้ที่หน้าสนามมวยก็ฝนฟ้ากระหน่ำมานิดหน่อยตอนนี้หายแล้วครับ
ครับก็กลายเป็นรายการยอดฮิตติดลมบนไปเสียแล้วครับลุมพินีเกริกไกรท่องช่องห้าถ่ายทอดสดกดคอได้ครับน็อตใหม่ กดแล้วตีตีแล้วหมุนออกข้างพยายามจะใช้เหลี่ยมวงใน รักสมบัติว่ายังไง
ยังดูดีคู่ขี้ครับกรรมการบุญพาแยกออกมาแล้วก็สับมือชกน็อตใหม่ขยับเข้าหาเจอเข่าซ้ายของรักสมบัติคล้องเด้งตีขวาครับน็อตใหม่ครับ
อ้าวนายนายนายบิดมาบิดมา คีบแล้วคีบแล้วเหมือนคีมคีบแล้วเสียบไม่ดอกหนึ่งโอ้หัวตกไม่ได้นะครับมวยนี่โอ้โหมีศอกด้วยรักสมบัติ
เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้แจกกันพี่หมิงตอนนี้ยังไม่แตก
อ้าว
อาวุธเริ่มออกเริ่มเห็นเริ่มได้แล้วครับความเข้มข้นยกที่สามนี่ เดินเข้ามาครับน็อตใหม่ต่อยก่อนแล้วโอ้โห
พยายามเล่นของหนักครับน็อตใหม่ครับ ต่อยละเอียดครับแต่ว่ารักสมบัติครับอืมเจอเด้งตีขวาไปกอดเชือกเล็กน้อยครับกรรมการดึงออกมากลางเวที
เอาชนแล้วน็อตใหม่ ในแล้ว ขวาอีกดอกหนึ่งเตะเข้าไป ถีบโอ้รักสมบัติรักสมบัติทำท่ายุบโดนต่อยลำตัวอีกทีหนึ่ง
อย่าออกอาการให้คู่ต่อสู้เห็นนะอุ้ยแทงเข่าสวนเลยรักสมบัติตั้งซ้ายโดยเฉพาะแข้งและเข่านี่แกพยายามสาดสกัดไว้เลย ห้ามยุบห้ามย่นห้ามออกอาการให้คู่ต่อสู้เห็นมันเข้าทางเลยนะต่อยเกินน็อตใหม่
ประสานแข้งครับ แหมเจอแข้งลำตัวแล้วทำเป็นทำเป็นหยุดครับถีบซ้ายครับน็อตใหม่ครับ ถีบดักแทงซ้ายรักสมบัติ แล้วก็รวบครับรวบแม่ตีไม่ได้
โอ้ลูกถีบน่ากลัวนะครับทางน็อตใหม่เดินแล้วถีบด้วยเอาขวาอีกทีหนึ่งเอาเนื้อหมัดเอาหนึ่งสองรักสมบัติว่าไงเอาซ้ายมาโต้เอาแลกเลยน็อตใหม่ขยับขยับเข้ามาอีก
จังหวะนี้จังหวะนี้ใครดีใครอยู่แล้วครับพี่หมิงดูครับน็อตใหม่ง้างง้างแกง้างหมัดแต่แกเตะก่อนเลยใครดีใครอยู่บวกหมัด
เอา
โอ้โหน็อตใหม่ร้อยสามสิบปอนด์นี้ชกห้าวเหลือเกิน
โอ้โหนี่ปล่อยเวทปล่อยน้ำหนักขึ้นมาเลยนะครับไม่ต้องไปบีบครับพ่อครับเอาลุยต่อครับน็อตใหม่ครับต่อยลำตัวครับ เจอดักแทงซ้ายวางแข้งซ้ายแม่เตะส่งเข้ามุมไปเลย
ครับให้กำลังใจทนายต่อยสมบูรณ์นิรุตติเมธีครับอีมันแอร์บวกเคียงอุดมสุขที่นี่ครับลุมพินีโอ้พี่หมิงเป็นไงครับสามยกผ่านไป
โอ้โหดูดีมากเลยทีเดียวอ้าวบิ๊กมอเตอร์เซลก็เดินถือป้ายด้วยบนเวทียกสี่ อ้าวฝ่ายแดงฝ่ายแดงลุยแล้วนะครับน็อตใหม่มีทั้งหมัดทั้งเข่าอ้าวรักสมบัติหมอเบสนี่มีแข้ง
เอาละครับดูสู้ในครับ พยายามที่จะหลวงวงในครับมาแทงแทงเข่าขวาครับแทงขวาครับน็อตใหม่ครับ อืมเอาแทงขวามาอีกทีหนึ่งโอ้ในนี้ต้องสู้นะครับรักสมบัติครับเพราะตัวเองมวยเข่าโดยอาชีพ
ขวางรักสมบัติพยายามจะขวางแล้วเตะซ้ายเตะซ้ายไปไปสองดอก โอ้เตะซ้ายดีครับพี่หมิง
โอ้โหต้องเตะต้องเตะจะเข้ามาต้องเตะก่อน อ้าวรักสมบัติเตะไม่เอาซ้ายอีกทีนึงอ้าวโดนโต้ อยู่ที่อยู่ที่ความทนทานแล้วคุณป๋อง
โอ้ต้องคบบังนะครับทางด้านข้องน็อตใหม่ครับไม่บังไม่ได้นะครับไม่บัง้แล้วยุบครับ
โอ ไม่ โอ แกเอาชายโครงบังอะสิ เอาต้องแก้นี่ไม่บังโอ้เตะเขาตัวเองเสียหลัก เออเสียหลักลุกช้ากันครับรักสมบัติ
เอ โอ้โหคู่นี้คู่แรกวันนี้นะครับเปิดหัวศึกมวยไทยลุมพินีเกิดเก้ามันอย่างนี้ระบาดเถิดเทิงน็อตใหม่แดงนะครับรักสมบัติน้ำเงิน
ตลาดหลักทรัพย์วันนี้ก็เพิ่มเลยครับคุณป๋องชี้ไปชี้ชี้ไปโบกมา
อ่ะ โอ้เจอแข้งซ้ายของรักสมบัติครับฟันศอกซ้ายครับน็อตใหม่ตีเข่าขวาครับตีเข่าซ้ายครับรักสมบัติแข้งซ้ายครับ แข้งซ้ายครับของน็อตใหม่ทีบเจอแข้งเอาคนหนึ่งหมัดคนหนึ่งแข้ง
โอ้โหใครอยู่ใครไปได้รู้กันแล้วนะครับคู่นี้ยกนี้ยกสี่ระบบการหายใจใครดีหรือไม่ดีนะครับ
โอ้ หัวใจนะที่สำคัญหัวใจหัวใจเท่านั้นครับคุณสมบัติของนักมวยไทยข้อหนึ่งข้อแรกที่ดีที่สุดคือต้องหัวใจมาก่อน
โอ้เอาเจอเข่าขวาของน็อตใหม่ครับตีขวาครับน็อตใหม่ครับ เจอเข่าซ้ายคืนครับแข้งซ้ายครับ รักสมบัติเอาซ้ายทีหนึ่ง
เอาอย่าปวดท้องนะรักสมบัติอย่าปวดท้องนะปวดท้องไม่ได้นะ น็อตใหม่ครับบูดับเครื่องชนตลอดหาเรื่องเอ้า โอ้โหแกอุดจมูกไว้เลย อยู่ที่ระบบการให้เอาซ้ายอีกทีหนึ่ง
เข้ามาสู่ช่วงปลายยกที่สี่โอ้โหน็อตใหม่แกไม่มีเกียร์หลังเลยเกียร์หน้าอย่างเดียวเกียร์หน้าทีบไว้รักสมบัตินี่เตะไม่เตะซ้ายแล้วโอ้ดูจังหวะแกเตะซ้ายดีครับ
โอ้โหก็มีได้มีเสียพอกันนะครับ รักสมบัตินี่สู้ขาดใจแล้วครับเพราะว่ามีสามสาวเชียร์อยู่ที่มุมครับอ้าวน็อตใหม่ลุยครับเจอแข้งซ้ายของรักสมบัติเอาทีบขวา
เอาแม่แต่ว่า ทนตื้อไหวหรือเปล่าอ้าวมาดูนะครับปลายยกสี่นี่น็อตใหม่ครับแกบี้หาเรื่องลุยตลอดเลยทีเดียวเอา
ก็เรียกว่าชก
แม่ขยับขยับเข้าไปอีก
ก็เรียกว่าชกถูกโยศอกซ้ายครับสุดแล้วกรรมการบุญพานับ
ทีเดียวเลย
นับไม่ถึงสิบครับ
เรียบร้อยเรียบ
นับได้แค่สี่เอง นับแค่สี่ก็เป็นการชนะแบบ ที เค โอ ครับเป็นว่าน็อตใหม่
ผลการตัดสินของมวยคู่ที่หก
ออนที่ยาพรเป็นฝ่ายชนะ เทคนิคน็อกเอาท์ไปในยกที่สี่ครับ
นักมวยฝ่ายแดงเป็นฝ่ายชนะเทคนิคน็อกเอาท์ในยกที่สี่ The boxer in red corner win by technical knockout
เดี๋ยวดูนะ ครับ มีภาพช้าให้ได้ชมกันครับอย่าลืมนะครับก็ส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่หกสี่สองหนึ่งสี่สี่ นะครับ สี่หกสี่สองหนึ่งสี่สี่ ครับรับเสื้อสวยๆครับดูช็อตนี้ครับ โอ้แกลุยหนักเหลือเกินครับนี่เนี่ยครับพยายามเอาแขนปัดปัดปัดแขนปัดแขนแล้วก็โอ้โหนี่สับสับโชว์เลยครับเรียบร้อยครับหน้าคว่ำลงไปครับ ดูอีกครั้งหนึ่งครับแหมพัวพันพัวพันแล้วก็ มีช่องมีโอกาสจนได้ครับเนี่ยครับกดแขนลงแล้วก็ปั้งเข้าให้โอ้ครึ่งปากครึ่งจมูกเรียบร้อยครับจบยกสี่ครับพักครู่เดียวครับเดี๋ยวมาดูคู่ที่สองในการถ่ายทอดสดครับ